มาครับสาขานี้นะครับ มี2แพ็ค มีล็อตวันที่ 11 เดือน 10 กับ 16 เดือน 10 เดี๋ยวมารู้พร้อมกันนะครับว่า 2ล็อตนี้จะมีของดีหรือเปล่านะครับ SSR จะมาไหมป่ะลุย
ในมือของฉัน สะท้อนความฝันวัยเด็กที่สดใส Dragon Ball Sensei
มาครับเดี๋ยวมาลุยกันยาวๆเลยนะครับกับ
ทุกใบคือความทรงจำที่ไม่เลือนหาย
2แพ็คนี้นะครับ เป็นล็อตเก่ากับล็อตใหม่นะครับ อันนี้เป็นล็อตเก่า
การ
11 เดือน 10 อันนี้เป็นล็อตใหม่ 16 เดือน 10 มาลุ้นพร้อมกันครับกับล็อต 11 เดือน 10 ก่อนละกันนะครับกี่ปังเนี่ย ไว้มี 4 ปังเลยนะครับไปดูกันกับปังที่ 1 นะครับ
วันที่ร่วมกัน เติมเต็มความฝัน
God Pack จะมีไหม
ของเด็กหนวดใน
ไม่มีแล้วนะครับ God Pack
ใจ
ไม่มี God Pack ขอเป็น SSR เลยแล้วกันนะครับ
เปิดกล่องการครั้งแรกในชีวิต
ปังที่ 2
มีทั้งยูยูฮาคุโชที่รอคอย
ยัง นะครับ ปังที่ 3
ทุ
ยังครับ
กภาพลายเส้นมีความหมาย
ยัง กับปังที่
ความรักที่มีต่อการไม่เคยจาง
4ครับ ยังไม่มา ครั้งละกันนะครับ ไม่มานะครับทุกคน
เต็มไปด้วยเรื่องราว
ครั้งก็ยังไม่มา อ่ะโกคูล่าง4บ้างครับมาไหมโอ้โหไม่มาแล้วเนี่ย
เซนเซยา วันพีซร่วมกัน
แต่95 มาครับ 95ใบเด็ดเลยมาลุ้นกับ2ใบนี้
หนวดใน
ขอให้เป็นหน้าซองแบบนี้ก็ได้นะครับ
ใจ
SSR ได้ยิ่งดีครับ
แม้ เวลาจะผ่านไป
โอ้มาแล้ว
การ์ดเหล่านี้ยังคงมีค่า
มาแล้วครับทุกคน ไปลุ้นเบิ้ลครับ
เป็นส่วนหนึ่งในความฝัน
ไปลุ้นเบิ้ล ยังไม่มี ยังไม่มีโอ้โหไม่เป็นไร
เป็นความสุข ที่ไม่เคย
อ่ะ เดี๋ยวไปลุ้นกันกับแพ็คที่2ล็อตใหม่ครับอันนี้ล็อตวันที่10ล็อตวันที่16นะครับเดือน10เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับว่า2ล็อตนี้ ใบเด็ดใบดีจะมีไหม ใบ95สามารถจัดชุด N ได้เพิ่มอีก2ชุดแล้วนะครับเพราะรอ95อยู่เฮ้ยใบนี้มาแล้ว ลุ้นเบิ้ลครับ ลุ้นเบิ้ล ล็อตใหม่นะครับ ล็อตใหม่ลุ้นเบิ้ลครับ
ในทุกวันที่ได้มองคือความสุข
ไม่95มารัวๆเลย
วันจางกาที่
มา ตอนนี้
ของฉัน
ของดีจะมาไหม อีก3ซอง ไปลุย ลุ้นเบิ้ลกัน ยังครับ ซองต่อไป โอ้โหยัง ซองสุดท้าย โอ้โหไม่มาครับทุกคน ไม่มา ไปลุ้นกันกับ ล็อต ไหน ล็อตเก่าก่อน ล็อตเก่าก่อนนะครับ เฮ้ย เงินไหมเนี่ย TR ไหม เฮ้ย TR ครับทุกคน เอาแล้ว ใบไหน เฮ้ย TR อ่านยากอ่ะไม่เป็นไรรู้เลยครับ1 2และ3ครับโอ้โหลิงแดงไม่ใช่ลิงทอง ว้าว ใบนี้ยังไม่เคยได้นะครับ สวยงามครับลิงทอง น่าจะเป็นโกคูนะ ป่ะใบต่อไปกับ ล็อต ใหม่ โอ้โหเป็น double R 1 2และ3โอ้เป็นทรังนะครับ โอเค นะครับ ล็อตเก่าได้ใบนี้ล็อตใหม่ได้ใบนี้ครับหรือต่อไปครับตามหา SSR ครับป่ะครั้ง
เป็นความสุข
โกคู
ที่ไม่เคยหายไป
ลิงทอง ลุย
แก่ที่รักในโลกของเรา เต็มไปด้วยเรื่องราวและพลัง Dragon Ball One Piece ร่วมกันเติมเต็มความฝันของเด็กหนวดในใจ